สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครไม่เคยได้เลยนะ อันนี้ เอาใจช่วย เอาใจช่วยจริงๆ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ในการแจกก็พูดตลอดนะคะว่าแจกทุกวันใครมาช้ามาไม่ทันก็รอการแจกในรอบถัดไปละกัน ส่วนใครที่ยังสงสัยว่ามันดูยังไง คือ คือบางคนน่ะไม่รู้ว่าการดูโปรไฟล์ช่องมันดูยังไง ก็ให้เราเข้าไปที่ อ่า YouTube ของเรา เสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย กดที่คำว่าช่องตรงเนี้ยมันจะขึ้นชื่อช่อง เสร็จแล้วให้เรามาดูตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าวิดีโอ นี่นะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลื่อน เลื่อนดูนะว่ามันมีคลิปไหนที่เราจะสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ รับเงินจากเว็บหรือรับเงินจากแอปต่างๆ หรือแม้แต่การหาเงินจากเว็บจากแอปต่างๆ หรือแม้แต่แบบเล่นเกมก็ได้ ทำแบบสอบถามก็ได้ อันนี้ก็ เป็นอีกอันหนึ่งที่ อยากให้มีการอยากให้ดูกัน เพราะว่ามัน มันมีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ยังสงสัยว่า ช่องนี้ลงอะไรไปบ้าง ส่วนการแจกของเรา อ่า มาเรื่องการแจกของเรา วันนี้ keyword ที่จะเอามาแจกก็คือคำว่า ตัวตึง อันนี้คือ keyword นะ ส่วนเวลา เวลาที่จะสามารถใส่ keyword ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ใครดูจบแล้วก็ ก็ไม่ต้องเว้นเวลาบอกเพื่อน ใครที่ไม่ทันก็รอการแจกในรอบถัดไปละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับการแจก wallet ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ